สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องแบบจำลองอะตอมนะคะ แล้วอะตอมคืออะไร อะตอมก็คือ หน่วยย่อยที่เล็กที่สุด ซึ่งไม่สามารถแบ่งให้เล็กลงไปได้อีกนะคะตามแนวคิดของดิโมคริสตุส เนื่องจากอะตอมที่มีขนาดเล็กมากนี้นะคะ จึงยังไม่เคยมีใครมองเห็นอะตอมได้ด้วยตาเปล่านะแล้วนักเรียนคิดว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาทำการศึกษาอะตอม ได้อย่างไรนะคะ เขาศึกษาจากวิธีการสันนิษฐาน โดยการใช้ข้อมูลที่ได้จากการทดลองเนี่ย นำมาสร้างมโนภาพ หรือจินตนาการ ให้เป็นแบบจำลองอะตอม ทำให้เกิดเป็นวิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมในแบบต่างๆขึ้นมานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันว่า นักวิทยาศาสตร์แต่ละท่านเนี่ย ได้มีการเสนอแบบจำลองอะตอมไว้อย่างไรบ้างนะคะ ท่านแรกนะคะก็คือ ดอลตันนะคะ ดอลตันเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็น อะตอมเหมือนกันนะคะ แต่เขาได้มีการ สร้างมโนภาพอะตอมของเขาขึ้นมาว่า ธาตุเนี่ย ประกอบไปด้วยอนุภาคเล็กๆหลายอนุภาค ซึ่งอนุภาคเหล่านี้เราจะเรียกว่าอะตอม อะตอมเนี่ยจะไม่สามารถแบ่งแยกหรือทำให้สูญหายได้ อย่างเช่นนะคะครูมีทองคำ เมื่อเราซูมเข้าไปในทองคำปุ๊บ เราจะเห็นอะตอมเรียงกันอยู่เยอะแยะมากมาย และเมื่อเราหยิบอะตอมออกมาหนึ่งอะตอมนะคะ ดอลตันบอกว่า อะตอมของเราเนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน ซึ่งภายในอะตอมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นทรงกลมตันอย่างนี้นะคะ แนวคิดข้อนี้นะคะของดอลตันนะคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าภายในอะตอมเนี่ย มีอิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอนนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งแยกลงไปได้อีกนะคะ จึงไปหักล้างนะคะ แนวคิดข้อที่1ของดอลตันที่บอกว่าอะตอมเนี่ย ไม่สามารถแบ่งแยกได้นะคะทำให้ข้อนี้ผิดนะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ ข้อที่2ดอลตันบอกว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ย จะมีสมบัติเหมือนกันอย่างไรนะคะ ก็คือมีมวลเท่ากัน และมีสมบัติแตกต่างจากอะตอมของธาตุอื่น ซึ่งข้อนี้นะคะของดอลตันนะคะก็ผิดเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยอาจจะมีสมบัตินะคะ แตกต่างกันก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ของดอลตันนะคะ ข้อที่ 3 เนี่ยสารประกอบนะคะเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่า 1 ชนิดนะคะทำปฏิกิริยาเคมีกันในอัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวน้อยๆ อย่างเช่นนะคะ ครูมีน้ำ1หยด เมื่อเราซูมเข้าไปในน้ำ1หยดเนี่ย เราจะเห็นโมเลกุลของน้ำเนี่ยเชื่อมต่อกันอยู่ เมื่อเราดูที่น้ำ1โมเลกุลตรงนี้นะคะ คือน้ำ1โมเลกุล เราจะพบว่าภายในน้ำ1โมเลกุลเนี่ยมีไฮโดรเจนอยู่ 2 อะตอม และออกซิเจนอยู่ 1 อะตอม เป็นองค์ประกอบ ที่มีอัตราส่วนเป็นเลขน้อยๆนะคะ ทำให้แนวคิดข้อนี้ของดอลตันนะคะ ถูกนะคะ ต่อมานะคะเป็นแบบจำลองของทอมสัน ทอมสันเนี่ยได้มีการทดลองนะคะ หลอดรังสีนะคะแคโทด มีการทดลองหลอดรังสีแคโทด โดยทอมสันเนี่ยได้ดัดแปลงนะคะหลอดรังสีแคโทด โดยการเพิ่มฉากเรืองแสงเข้าไปในหลอดรังสี ซึ่งภายในเนี่ยบรรจุแก๊สชนิดหนึ่งนะคะ บรรจุแก๊สชนิดหนึ่ง จากนั้นนะคะ มีการต่อขั้วแคโทดและขั้วแอโนดนะคะ เข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าศักย์สูง ซึ่งขั้วแคโทดเนี่ยจะมีการเจาะรูไว้ตรงกลางนะคะ เมื่อเราให้กระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วลดความดันภายในหลอดลงให้เกือบจะเป็นสูญญากาศนะคะ ผลปรากฏว่านะคะ มีรังสีนะคะ เคลื่อนที่จากแคโทดผ่านรูแอโนดมาตกกระทบที่ฉากเรืองแสงตรงนี้นะคะ ในตอนนั้นนะคะ ทอมสันนะคะ ยังไม่ทราบแน่ชัดว่า หลอดรังสี ขออภัยค่ะ รังสีที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ มาจากก๊าซที่เราบรรจุหรือว่ามาจากขั้วแคโทดแอโนดที่ต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าศักย์สูง ทำให้ทอมสันเนี่ยได้มีการพิสูจน์นะคะ โดยการเพิ่มขั้วไฟฟ้าเข้าไป2ขั้ว ซึ่งมีทิศทางตั้งฉากกับรังสีนะคะ เมื่อเพิ่มขั้วเข้าไปปุ๊บนะคะ และก็มีการให้กระแสไฟฟ้านะคะ ปรากฏว่านะคะ รังสีนะคะ สักครู่นะคะ ปรากฏว่ารังสีนะคะ เคลื่อนที่นะคะ จากแคโทดผ่านรูแอโนดนะคะ จากเดิมนะคะ เป็นเส้นตรงอย่างนี้นะคะ มีการเบี่ยงเบนเข้าหาประจุบวกนะคะ ทำให้ทอมสันเนี่ยสรุปว่านะคะ การที่รังสีเนี่ยเบนเข้าหาประจุบวก แสดงว่ารังสีเนี่ยจะต้องมีอนุภาคเป็นประจุลบนะคะ นะคะ ขออภัยค่ะ ทอมสันเนี่ยก็เลยบอกว่าอะตอมเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอนุภาคเล็กๆที่มีประจุลบเป็นองค์ประกอบ ซึ่งเรียกว่า อิเล็กตรอนนะคะ ต่อมานะคะ นักวิทยาศาสตร์หลายท่านนะคะ ได้มีการนะคะ ศึกษาเกี่ยวกับอะตอมทำให้ทราบว่าอะตอมเนี่ยมีความเป็นกลางทางไฟฟ้า และเมื่ออะตอมมีความเป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ย ทอมสันก็เลยบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยอะตอมประกอบไปด้วยอิเล็กตรอน นั่นแสดงว่าในการเป็นกลางทางไฟฟ้าของอะตอมเนี่ย จะต้องมีอนุภาคที่มีประจุบวก ประกอบด้วยนะคะทำให้ ออยเกนโกลสไตน์เนี่ยได้ทำการทดลองเกี่ยวกับหลอดรังสีแคโทดเหมือนเดิมค่ะ โดยการ ที่โกลสไตน์นะคะดัดแปลงหลอดรังสีเล็กน้อยนะคะ ก็คือมีการเพิ่มฉากเรืองแสงนะคะเข้าไป ทั้งสองด้านนะคะตรงนี้นะคะ ก็คือ ให้เป็นฉากเรืองแสงกอและฉากเรืองแสงขอ เมื่อเรานะคะให้ไฟฟ้าผ่านเข้าไป กระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปปุ๊บนะคะ ปรากฏว่านะคะ เห็นจุดเรืองแสงเกิดขึ้นบนฉากเรืองแสง ทั้งสองด้านก็คือทั้งฉากเรืองแสงกอและฉากเรืองแสงขอนะคะ และ เมื่อมีการทดลอง เปลี่ยนแก๊สเป็นไฮโดรเจนไว้ในหลอดทดลอง พบว่า อนุภาคที่ได้นะคะ มีประจุบวกเท่ากับอิเล็กตรอน เราจึงเรียกอนุภาคบวกนี้ว่าโปรตอนนะคะ ข้อสรุปที่ได้จากการทดลองของทอมสันและโกลสไตน์นะคะ เขาได้บอกว่าอะตอมเนี่ยจะมีรูปร่างเป็นทรงกลม ซึ่งประกอบไปด้วย เนื้ออะตอมที่มีประจุบวก เป็นโปรตอน และ มีอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุลบกระจายอยู่ทั่วไป นะคะ อะตอมในสภาพที่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ย จะมีจำนวนประจุบวกเท่ากับจำนวนประจุลบ นะคะ ต่อไปเป็นการทดลองของ รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยได้มีการทดลองเกี่ยวกับการยิง อนุภาคแอลฟาเข้าไป ในแผ่นทองคำนะคะ เมื่อทำการทดลองปุ๊บนะคะ ผลการทดลองที่ได้นะคะ พบว่าอนุภาคแอลฟาเนี่ย เคลื่อนส่วนใหญ่นะคะ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ตรงนี้นะคะ นั่นก็แสดงว่าอะตอมเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างนะคะทำให้อนุภาคเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง และมีบางส่วนนะคะ บางส่วน ที่เมื่อ อนุภาคแอลฟานะคะ วิ่งเข้าไป ยิงเข้าไปในแผ่นทองคำปุ๊บเกิดการหักเบี่ยงเบนเล็กน้อยนะคะ แสดงว่านะคะการเคลื่อนที่ของอนุภาคแอลฟาเนี่ยไปเฉียด กับส่วนที่มีประจุบวกเหมือนกัน ทำให้เกิดการผลัก แล้วเบนไปจากเดิมนะคะ และก็มีส่วนน้อยมากที่อนุภาคแอลฟาเนี่ย สะท้อนกลับมา ในตรงนี้นะคะรัทเทอร์ฟอร์ดสงสัยว่า จาก แบบจำลองของทอมสันเนี่ย มันไม่น่าจะมี อนุภาค แอลฟาเนี่ยสะท้อนกลับมา บริเวณด้านหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเบี่ยงเบนจากเส้นตรงเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะทำให้รัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ย ได้มีการนำเสนอแบบจำลองอะตอมแบบใหม่ขึ้นมา บอกว่าอะตอมเนี่ยประกอบไปด้วยนิวเคลียส ที่อยู่ตรงกลางมีขนาดเล็กมากอยู่ภายใน ประกอบไปด้วย ประจุไฟฟ้าบวกนะคะ และมีอิเล็กตรอนนะคะวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสนะคะ ซึ่งมีประจุลบนะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะ เซอร์เจมส์แซดวิกนะคะ ได้ทดลองยิงอนุภาคแอลฟาไปยังอะตอมของธาตุต่างๆเหมือนกันค่ะ และทดสอบผลการทดลองด้วยเครื่องมือที่มีความเที่ยงตรงสูงนะคะ ผลการทดลองที่ได้ก็คือนิวเคลียสเนี่ยมีอนุภาคที่เป็นกลางไฟฟ้าอยู่จริง ซึ่งเราเรียกว่านิวตรอนนะคะ แซดวิกก็เลยบอกว่าอะตอมเนี่ยประกอบไปด้วยอนุภาคมูลฐาน 3 ชนิด นั่นก็คืออิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นการทดลองของ นิวโบนะคะ เนื่องจากว่าแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนะ ไม่สามารถอธิบายได้ว่าอิเล็กตรอน รอบนิวเคลียสอยู่ในลักษณะใด นิวโบก็เลยหาวิธีศึกษา เพื่อรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับตำแหน่งของอิเล็กตรอนโดยใช้สเปกตรัม แล้วสเปกตรัมคืออะไร สเปกตรัมก็คือแถบสี หรือเส้นที่ได้จากผล พลังงานของรังสีที่เข้าไปในสเปกโตรสโคปนะคะ ทำให้ได้พลังงานรังสีแยกออกมาเป็นแถบหรือเป็นเส้นที่มีความยาวคลื่นต่างกัน มนุษย์เราเนี่ยจะเห็นแสงที่ความยาวคลื่นที่ 400 ถึง 700 นาโนเมตร แต่เราไม่สามารถนะคะแยกแสงออกเป็น สีต่างๆได้ เราจะมองเห็นเป็น สีรวม นั่นก็คือแสงขาวนะคะ โบเนี่ย จึงได้ทำการทดลอง สเปกตรัมของไฮโดรเจนนะคะ ในหลอดนะคะ ในหลอดทดลองนี้นะคะ ภายในเนี่ยบรรจุแก๊สไฮโดรเจนอยู่ เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บนะคะ แล้วนำไปวาง ตรงแผ่นสลิตนะคะ จะทำแผ่นสลิตเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น แหล่งรวมแสงนะคะ จากแสงนะคะที่กระเจิง สักครู่นะจากแสงที่กระเจิงอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อผ่านสลิตปุ๊บจะรวมเป็นลำแสงเดียว ผ่านเข้าไปในปริซึม ปริซึมเกิดการหักเหแสงได้เป็นสีออกมาสีสี เรียกสีที่ออกมานี้ว่าสเปกตรัมนะคะ นิวโบเนี่ยก็เกิดความสงสัยว่า ทำไมนะคะ ก่อนเข้าไปในปริซึมเนี่ย เราเห็นเป็นลำแสงเดียว แต่เมื่อเข้าไปในปริซึมแล้วนะคะ เกิดเป็นแสงสีต่างๆออกมา ที่มีความยาวคลื่นตรงนี้นะคะ แตกต่างกันด้วยนะคะ จึงทำให้นิวโบเนี่ย ได้มีการ เสนอแบบจำลองอะตอมขึ้นมาว่า อะตอมเนี่ยมีนิวตรอนนะคะ อยู่ตรงกลาง ตรงนี้นะคะ ซึ่งมีอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งอยู่รอบๆ เป็นระดับชั้นพลังงาน นะคะ ที่มีความ เฉพาะของในแต่ละระดับชั้นพลังงานนะคะ เมื่ออิเล็กตรอนเนี่ย ถูกกระตุ้นด้วยพลังงานเข้าไปนะคะ ตรงนี้ นะคะ ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นไปด้านบน ขึ้นมาตรงนี้ นะคะทำไมอิเล็กตรอนถึงเคลื่อนที่ขึ้นไป เพราะว่าในตอนแรกนะคะ ที่อิเล็กตรอนยังไม่ได้รับพลังงาน ขออภัยค่ะ ตรงนี้คือพลังงานนะคะ ยังไม่ได้รับพลังงานนะคะ อิเล็กตรอนเนี่ยจะมีความเสถียร อยู่เดี่ยวๆของมันเนี่ยจะมีความเสถียรนะคะ แต่เมื่ออิเล็กตรอนได้รับพลังงานเข้าไปปุ๊บ อิเล็กตรอน เกิดความไม่เสถียรนะคะ จึงต้องมีการ กระโดดขึ้นไปอีกระดับพลังงานหนึ่งเพื่อให้ตัวเองเสถียรนะคะ แต่เมื่อกระโดดขึ้นไปนั้นนะคะ ระดับพลังงานเนี่ยสูงเกินไป อิเล็กตรอนก็ เกิดความไม่เสถียรขึ้นมาอีกนะคะ จึงทำให้นะคะ อิเล็กตรอนเนี่ย ต้องมีการคายพลังงานนะคะ ออกมานะคะ ให้กลับลงมาสู่ ตำแหน่งเดิมนะคะ ในการคายพลังงานออกมานี้นะคะ จะคายออกมาในรูปของ แสงนะคะ หรือเราเรียกว่าสเปกตรัมนะคะ ในการอธิบายเส้นสเปกตรัมของโบนี้นะคะ โบได้มีการ สร้างแบบจำลองอะตอมของตัวเองขึ้นมานะคะ โบบอกว่า อะตอมเนี่ย จะประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสนะคะ คล้ายกับวงโคจรของดาวเคราะห์นะคะ ปุ๊บนะคะ รอบดวงอาทิตย์ อันนี้คือดวง สมมติว่าตรงนี้คือดวงอาทิตย์นะคะ ตรงนี้คือดาวเคราะห์โคจรอยู่นะคะ รอบๆนะคะ ซึ่งแต่ละวงเนี่ยจะมีระดับพลังงานเฉพาะตัว และระดับพลังงาน ที่ต่ำที่สุดนะคะ ที่อยู่ใกล้นิวเคลียสนะคะ เราจะเรียกว่าระดับพลังงาน K ซึ่งระดับพลังงานที่ถัดมาก็คือจะเป็น L M N ถัดออกมาเรื่อยๆนะคะ ในต่อมาเนี่ยได้มีการใช้ตัวเลขนะคะ แสดงระดับพลังงาน อย่างเลข n เท่ากับ1เนี่ยหมายถึงระดับพลังงานที่1นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับนิวเคลียสมากที่สุดนะคะ 2นะคะ ถัดออกมานะคะ 3 4 5 6 เรื่อยๆขึ้นไปนะคะ ซึ่งในแบบจำลองอะตอมของโบเนี่ยก็ยังไม่สามารถ ตอบโจทย์ได้นะคะ เพราะว่าโบเนี่ยทำการศึกษา ธาตุไฮโดรเจนนะคะ เนื่องจากไฮโดรเจนเนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่1อะตอมนะคะ ทำให้ไม่สามารถอธิบายธาตุที่มีอิเล็กตรอนหลายๆอะตอมได้นะคะ จึงมีการ สร้างแบบจำลองใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือแบบจำลองของกลุ่มหมอกนะคะ กลุ่มหมอกเนี่ย บอกว่านะคะ ขออภัยค่ะ กลุ่มหมอกนะคะ บอกว่านะคะ เราน่ะไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้นะคะ เนื่องจากว่า อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมาก และอยู่ทั่วไปนะคะ ทำให้มีการกำหนด เป็นแบบกลุ่มหมอกขึ้นมา ซึ่งในแบบกลุ่มหมอกนี้นะคะ จุดที่มีหมอกหนาทึบเนี่ย จะเป็นจุดที่เราพบมีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนได้มากกว่ากลุ่ม ที่มีบริเวณกลุ่มหมอกจางตรงนี้นะคะ สำหรับ แบบจำลองอะตอมของเรานะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เรามา สรุป ของแต่ละท่าน สรุปแบบจำลองในแต่ละแบบกันอีกรอบนะคะ ของดอตันนะคะ ดอตัน จะมีลักษณะเป็นทรงกลมตัน ซึ่งภายในเนี่ยไม่สามารถ แยกลงไปได้อีกนะคะ ต่อมาของทอมสันนะคะ ทอมสันบอกว่าอะตอมเนี่ย ภายในจะมีเนื้ออะตอมที่มีประจุบวกนั่นคือโปรตอน และมี อิเล็กตรอนหรือประจุลบเนี่ย วิ่งอยู่รอบๆนะคะ ถ้าอะตอมมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยประจุบวก จำนวนประจุบวกจะเท่ากับจำนวนประจุลบนะคะ ต่อมาของรัตเทอร์ฟอร์ดนะคะ รัตเทอร์ฟอร์ดบอกว่า อะตอมเนี่ย ประกอบไปด้วยนิวเคลียสที่อยู่ข้างใน ซึ่งนิวเคลียสเนี่ยจะมีประจุบวก และมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆล้อมรอบตรงนี้นะคะ ต่อมาเป็นของนิวโบ นิวโบบอกว่าอะตอมเนี่ย ประกอบไปด้วยนิวตรอนที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็อิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียส ที่ระดับพลังงานเฉพาะของตัวมันเองนะคะ ต่อมาแบบกลุ่มหมอก แบบกลุ่มหมอกเนี่ยบอกว่า จุดที่ มีกลุ่มหมอกทึบเนี่ย มีโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอน ได้มากกว่าจุดที่มีกลุ่มหมอกจาง เนื่องจากว่าอะไรคะ เนื่องจากอิเล็กตรอนเนี่ยมีขนาดเล็กมาก ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้โอกาสที่จะพบเนี่ยจะอยู่ในบริเวณที่กลุ่มหมอกทึบนะคะ และ จากแบบจำลองทั้งหมดทั้งมวลที่ครูกล่าวมานี้นะคะ มันเป็นเพียงแค่การสร้างมโนภาพขึ้นมานะคะ ไม่มีแบบตายตัวนะคะว่า ไม่มีใครพบเห็นนะคะ อะตอมจริงๆนะคะว่ามีลักษณะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะที่นักวิทยาศาสตร์จำลองขึ้นมาก็คือเพื่อศึกษานะคะให้เราได้ศึกษานะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ครูนะคะให้นักเรียนนะคะทำ สรุปนะคะผังความคิดนะคะ เกี่ยวกับแบบจำลองอะตอมนะคะส่ง พรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะคะถ่ายลงไลน์กลุ่มนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีข้อสงสัยนะคะก็ทักถามครูที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ